จากปัญหาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้ว ที่นำพืชผักผลไม้และสมุนไพรมาแปรรูปเพื่อเป็นวัตถุดิบสำคัญในการนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ก่อนหน้านี้ประสบปัญหาในเรื่องกำลังการผลิตจากการบดหยาบสมุนไพรที่ได้จำนวนน้อยและใช้เวลานาน ทำให้คุณภาพที่ได้จากการบดหยาบสมุนไพรไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควร จึงเกิดการพัฒนาเครื่องบดหยาบสมุนไพรระบบกึ่งอัตโนมัติเพื่อวิสาหกิจชุมชนของทีมพัฒนาจากสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสามประกอบไปด้วยวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี และวิทยาลัยเทคนิคนครนายกที่ได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน อาทิ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ในจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี และจังหวัดนครนายก
วิจัยของ อาชีวศึกษาภาคกลางสามนะครับ เครื่องบดหยาบสมุนไพร นะฮะเครื่องนี้นะครับ นะแต่เดิม ที่ชุมชนได้ใช้อยู่ก็คือเป็นเครื่องบดสมุนไพรแบบ ลูกกลิ้งเหมือนกับอของโบราณนะฮะแบบเดิมนั้นนะวันหนึ่งวันหนึ่งจะบดได้ประมาณสิบสามกิโลกรัมนะครับดังนั้นคณะผู้วิจัยก็เลยคิดว่าน่าจะเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องนะจึงได้สร้างเครื่องนี้ขึ้นมาประสิทธิภาพในการบดหยาบ เพิ่มปริมาณมากขึ้น
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ
และ
ที่ผ่านการ บดนะครับจากเครื่องบดที่ทีมของนักวิจัยของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสามซึ่งประกอบไปด้วย วิทยาลัยเทคนิคนครนายกวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วนะครับได้พัฒนาเครื่องบด มอบให้กับชุมชนเป็นการสร้างแต้มต่อให้กับชุมชน นะครับเป็นการจัดการเรียนรู้เชิงพื้นที่ ที่บูรณาการในชั้นเรียนแล้วก็ นำนวัตกรรมนั้นนะครับสิ่งที่เราทำเราเรียนมาต่อยอดให้กับชุมชนในอาชีพต่างๆนะครับเครื่องนี้เครื่องบดนะครับมีกระบวนการอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มอเตอร์ใช้มอเตอร์ต้นกำลังเป็นด้านล่างนะครับเป็นมอเตอร์ที่สามแรงม้านะครับเป็นระบบ ที่ใช้มอเตอร์ตัวจะมีอินเวอร์เตอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์สามแรงม้าแต่ว่าเป็นหนึ่งเฟสนะครับ ซึ่งข้อดีของอินเวอร์เตอร์ก็คือสามารถที่จะปรับ นะครับความเร็วรอบได้ นะครับตามชนิดของสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นกก็ดีนะครับขมิ้นชันก็ดีฟ้าทะลายโจรก็ดีหรือสมุนไพรต่างๆที่ชุมชนนั้นๆต้องการแปรรูปใส่ขึ้นมาด้านบนเสร็จแล้วก็ผ่านกระบวนการชุดของใบตีด้วยใบมีดที่เป็นยี่สิบสี่ใบนะครับเริ่มต้นเสร็จแล้วก็จะมีวัตถุดิบออกมาด้านล่างนี้นะครับก็ จะนำไปใช้สู่กระบวนการต่อไปได้
นวัตกรรมเครื่องบดหยาบสมุนไพรระบบกึ่งอัตโนมัติสามารถบดหยาบสมุนไพรได้มากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง ตัวเครื่องเป็นสแตนเลสประกอบไปด้วยชุดกระบะรับพืชสมุนไพร ชุดต้นกำลังการหมุนใบตีสมุนไพร ชุดหัวใบตีสมุนไพร ชุดตะแกรงบดหยาบบดละเอียดสมุนไพร ชุดท่อนำส่งสมุนไพร ชุดตู้ควบคุมระบบไฟฟ้า ปัจจุบันได้มีการใช้งานในจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ซึ่งนำไปใช้ประโยชน์นั้นพบว่าสามารถแก้ปัญหาต่างๆให้แก่วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ได้เป็นอย่างดีทั้งในเรื่องกำลังการผลิตและคุณภาพการผลิตที่ได้จากเครื่องบดหยาบสมุนไพร
วิสาหกิจชุมชนนี้นะคะ รวมตัวกันทั้งหมดเนี่ยทำในรูปของจังหวัดสระแก้วนะคะเก้าอำเภอที่ผลิตสมุนไพรมาส่งที่นี่ ก็ได้เครื่องนี้มา ผลิตเร็วขึ้นนะคะ คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผลิตได้ห้าสิบกิโลกรัมต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะทำให้กลุ่มสามารถที่จะผลิต เพิ่มปริมาณมากขึ้นได้ตามความต้องการของตลาดนะคะ และอย่างหนึ่งการสม่ำเสมอของของเนื้อที่ออกมานะคะ จะสม่ำเสมอกันเพราะว่าตะแกรงคนละอย่างกันนะคะ
ณ โอกาสนี้นะคะ ทางวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านคลอง สิบสาม ฟาร์มจ่าทูนนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี วิทยาลัยเทคนิคนครนายก และสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง สาม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในอนาคตทีมพัฒนาจะพัฒนาเครื่องให้ทำงานได้ในระบบอัตโนมัติและเพิ่มระบบการทำงานให้ครบวงจรมากขึ้น ทั้งระบบการล้างหั่นตากอบบดสมุนไพรในครั้งเดียว รวมไปถึงการควบคุมการทำงานตามความเหมาะสมที่จะใช้กับพืชสมุนไพรแต่ละชนิดเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น